ความเพียรเป็นสมบัตินักสู้ ความรู้เป็นนักปราชญ์ ความฉลาดเป็นสมบัติของนักคิด ความมีระเบียบทุกชนิดเป็นสมบัติของผู้เป็นคนดี ของคนดี คิดดี ทำดี ย่อมมีธรรมะ ทำดี ย่อมได้ดี ทำไม่ดี จะไม่ได้ดี ทำชั่วได้ดีมีที่ไหน ทำดีย่อมเป็นคนดี ใครไม่เห็นก็เป็นความดี ความมีระเบียบทุกชนิด เป็นสมบัติของผู้ดีเนาะ วันนี้หน้าบ้านลุงพลก็เป็นเงียบ ลุงได้พักผ่อน ลุงได้พักผ่อน เป็นเงียบๆนะคะ ลุงป้าพักผ่อนคุยกันสนุกอยู่หน้าบ้าน แบบว่า relaxing สนุก แบบคุยๆกันทำกับข้าว กินกันคุยกัน แต่มีกลุ่ม motorcycle มากลุ่มหนึ่ง แต่เช้าเขาก็มาเยี่ยมเนาะ จะมาบ่อย กลุ่มนี้มาบ่อย ส่วนเรื่องศาลที่จะหมายจับเป็นไปไม่ได้ February วันที่ 15 นี้เป็นไปไม่ได้ กุมภา 15 นี้ ที่ศาลจะออกมาเหมือนคนที่เขาพูดกันเนาะ เรื่องนี้ ทางการจะไม่บอกแน่นอน ทางการจะไม่บอกมีความลับจะเปิดเผยให้คนอื่นรู้แบบนี้เป็นไปไม่ได้ วันไหนเราไม่รู้ อาจจะเป็นวันนั้น อาจจะเป็นก่อนนั้น อาจจะเป็นหลังนั้น เพราะว่าเฮาบ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดล่ะ เพิ่นสิบอกความลับให้เจ้าได้จั่งใดว่าเพิ่นสิมาประกาศมื้อนั้นมื้อนี้เป็นไปบ่ได้ ถ้าเพิ่นมาเว้า เพิ่นก็มาเลย เพิ่นสิบ่ได้เว้าอิหยังดอก ส่วนไอ้โม่งหั้นน่ะ ไอ้โม่งที่เอาน้องชมพู่ไปหั้นน่ะ เดี๋ยวลาวสิมายอมรับสารภาพดอกจ้า ไอ้โม่ง มารับสารภาพเอาเงินเถอะเนาะ มาเอาเงินเถาะ เจ้าหั้นนะ เนาะ ไอ้โม่งมาเถอะเนาะ ที่คนเห็นไอ้โม่งนั่งรถ ขี่รถ นั่งรถ มอเตอร์ไซค์ไปนั่นน่ะ เพราะว่ามีสองคนน้องอยู่ตรงกลาง เขาพูดกันนะ นั่นก็เป็นการดีที่ป้าสมมุติเขาบอกมาเนาะ ป้านามสมมุติได้บอกมา แล้วก็ก่อนที่เราจะไปพูดถึงคดีอ่ะ เป็นไปไม่ได้ ความจริงที่จะมาเปิดเผยวันที่ 15 ทางการจะไม่บอกแน่นอน อาจจะเป็นวันไหนเราไม่รู้ แต่เป็นจริง คดีน้องชมพู่มันต้องแก้ไขในปีนี้แน่นอน ส่วนเรื่องขึ้นเขา <laughs> ทนายนิ่ม ขอโทษขอโทษ ผู้ใหญ่บ้านนิ่มดีมากเลยพาทั้งชาวบ้านไป แล้วก็ยังมีกลุ่มยูทูบเบอร์ด้วย กลุ่มยูทูบเบอร์เนาะก็ทำดีได้นี่แหละเพิ่นว่าทำดีได้ดี ทำดีก็ได้ดีอีหลีหั้นแหละเนาะบ่ดีเพิ่นก็สิเห็นอยู่เนาะไผเฮ็ดดีไผบ่เฮ็ดดีส่วนขึ้นเขาไปเก็บขยะนั่นคนมันขึ้นเขามาจักกี่ปีแล้วเนาะนานๆทำทีแล้วสิหาเรื่องว่ากลุ่มก่อนหน้า3-4-5วันนี่ขึ้นไปแล้วไปถิ้มขยะไปถิ้มก้นบุหรี่ส้นบุหรี่ทิ้งไว้ มันเป็นไปบ่ได้ดอก คน 3-4 คนสิเอาน้ำไปกินแบบถิ้มขยะมากมายขนาดนั้น แต่ผู้ใหญ่นิ่มทำดี ย่อมได้ดีนะผู้ใหญ่นิ่ม อาหารผู้ใหญ่นิ่มขายอยู่บ้านก็เป็นตาแซ่บเนาะเป็นตาแซ่บอีหลีลุงพลจ๋าป้าแตนตั้งสติสติมีปัญญามาบ่เป็นอิหยังดอกรีแลกซ์พักผ่อนสมองเฮามันบ่มีอิหยังที่เกินไปดอก เพิ่นก็มาเบิ่งเฮาแล้วทางการเพิ่นก็เบิ่งเฮาอยู่ดอก ว่าไผเป็นอิหยังเนาะมันก็ให้เฮาใจร้อนใจร้ายอยู่ดอก เพราะว่าคนมาลงใส่เฮาแบบนี้เนาะมันก็บ่น่าจะเป็นหั้นนะแต่ว่าหน้าบ้านเจ้ายังสวยยังงามอยู่ดอก ยังมีการไหว้อยู่เนาะยังมีพี่น้องมาดอกไม้ยังปงงามคือเก่าอยู่ดอก แต่ทางหลังพญานาคนั่นเราบ่เห็นเนาะทางหลังพญานาคเราบ่เห็น ความสวยความงามความศักดิ์สิทธิ์ยังจะมีอยู่เด้อถ้าเพิ่นขอให้บุญบารมีเจ้าปู่เจ้าพ่อเจ้าแม่สถานที่นี้ให้มาช่วยบ่ต้องมีการทุบเนาะไม่ต้องให้มีการทุบพญานาคแน่นอนเดี๋ยวไอ้โม่งก็มารับเงินหรอกส่วนที่รางวัลที่จะให้อะเนาะแน่นอนแหละทำใจให้ดีๆ ส่วนป้าถอนก็น่าสงสารนะขึ้นเขาไปแล้วกลับมาก็เจ็บป้าถอนอีกมือสองมือป้าถอนคนงาม อีกมือสองมือเจ้าก็สิดีดอกจ้ามันใช้เวลา 4-5 วันพู้นเดะที่เราบ่ได้ใช้กล้ามเนื้อของเราแล้วไปย่างขึ้นเขาแบบนั้นเจ้าบ่ได้ขึ้นโดนแล้วเดะบ่เป็นหยังคนงามเดี๋ยวเจ้าก็ดีดอกยิ้มแหน่ยิ้มแหน่เนาะเอาทำดีย่อมได้ดีทำชั่วได้ดีมีที่ไหน สติมีปัญญามาแล้วเราจะไม่ได้เตลิดสิ่งประเสริฐจะเกิดขึ้นแน่นอนทำใจเย็นๆลุงพลจ๋ากลุ่ม FC ที่รักลุงพลเอาใจกำลังใจให้เสมอนะลุงจ๋าป้าจ๋าช่อง vatilaotv ก็ให้กำลังใจสู้ๆนะช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่น้อง คนที่กำลังดูอยู่กรุณา Subscribe แชร์ติดตามให้หน่อยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะจะได้มีรายการสู้ๆอีกต่อไป เนาะหน้าบ้านลุงพลจะได้มีพี่น้องมาเยอะแยะอีกเดี๋ยวก็มีอาหารการกินขึ้นมาอีก เยอะแยะเหมือนเดิม เนาะ สู้สู้สู้กรุณากดติดตาม กดติดตามติดตาม Subscribe ซอยเดเดอร์พี่น้องเด้อซอยเด รักทุกคนนะสุขภาพแข็งแรงโชคดีมีชัย โชคดีมีทรัพย์ถึกลอตเตอรี่กันบ้างนะโชคดีโชคดีค่ะปลอดภัยปลอดภัยทุกคนนะ